สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน โอ ที ซี แท็บ ขนาดบรรจุแผง สี่ เม็ด มีจำหน่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นเท่านั้น
จานซิงเฮ็ดหยังอยู่
ผูกเปลนั่งพักผ่อนก่อนเดี๋ยวค่อยไป
คือผูกต่ำแท้
นี่ อ่ะนะครับเวลาผูกเปลต่ำนะครับมันดียังไงนะผมก็
จานซิงเฮ็ดหยังอยู่
ผูกเปลนั่งพักผ่อนก่อนเดี๋ยวค่อยไป
คือผูกต่ำแท้
นี่ อ่ะนะครับเวลาผูกเปลต่ำนะครับมันดียังไงนะผมก็จะอธิบายให้ฟังเวลาเราอยู่ในพื้นที่จริงปฏิบัติหน้าที่พื้นที่จริงๆเราผูกเปลต่ำนะครับมันดียังไงมันดียังไงหนึ่งเลยนะครับเวลามีเหตุการณ์อะไรต่างๆเราสามารถม้วนตัวลงโดยที่ไม่ได้ตกจากที่สูงนะครับไม่เจ็บเราก็เคลื่อนที่เข้าหาที่กันบังได้โดยง่ายนะครับแต่การผูกเปลเราก็ต้องหาต้นไม้ใหญ่ๆด้วยนะครับจอมปลวกอยู่บริเวณรอบข้างด้วยเพื่อจะได้เป็นการบังให้เรานะครับแล้วก็การผูกเปลต่ำนะครับเวลา เกิดการที่เขารู้จุดที่เราอยู่เขาอาจจะยิงเข้ามาจากข้างนอกนะครับเมื่อผูกเปสูงนะครับมันก็อันตรายนะครับวิถีพิกัดของลูกกระสุนมันอาจจะมาโดนตัวเรานะครับถ้าเกิดว่าผูกเปต่ำนะครับเขาไม่รู้ว่าจุดที่ตั้งของเราอยู่ตรงไหนนะครับไม่ว่าจะผูกเล่นผูกนอนผูกพักผ่อนอะไรก็แล้วแต่นะครับให้ผูกต่ำเอาไว้นะครับนี่เป็นหลักการและก็วิธีนะครับเล็กๆน้อยๆในการปฏิบัติงานในพื้นที่จริงนะครับให้นะครับแนะนำเลยว่าให้ผูกเปต่ำๆนะครับมันช่วยเราได้หลายอย่างนะครับในการปฏิบัติงานในพื้นที่จริงนะครับมันเป็นแบบนี้จริงๆนะครับอย่าไปผูกสูงนะครับตกก็ตกสูงตกเจ็บนะครับตกต่ำดีกว่านะครับแต่เราปลอดภัยนะก็ฝากให้คิดนะครับนี่คือหลักการทางยุทธวิธีการปฏิบัติงานในพื้นที่จริงนะครับสวัสดีครับ
จานซิงเฮ็ดหยังอยู่
ผูกเปลนั่งพักผ่อนก่อนเดี๋ยวค่อยไป
คือผูกต่ำแท้
นี่ อ่ะนะครับเวลาผูกเปลต่ำนะครับมันดียังไงนะผมก็จะอธิบายให้ฟังเวลาเราอยู่ในพื้นที่จริงปฏิบัติหน้าที่พื้นที่จริงๆเราผูกเปลต่ำนะครับมันดียังไงมันดียังไงหนึ่งเลยนะครับเวลามีเหตุการณ์อะไรต่างๆเราสามารถม้วนตัวลงโดยที่ไม่ได้ตกจากที่สูงนะครับไม่เจ็บเราก็เคลื่อนที่เข้าหาที่กันบังได้โดยง่ายนะครับแต่การผูกเปลเราก็ต้องหาต้นไม้ใหญ่ๆด้วยนะครับจอมปลวกอยู่บริเวณรอบข้างด้วยเพื่อจะได้เป็นการบังให้เรานะครับแล้วก็การผูกเปลต่ำนะครับเวลา เกิดการที่เขารู้จุดที่เราอยู่เขาอาจจะยิงเข้ามาจากข้างนอกนะครับเมื่อผูกเปสูงนะครับมันก็อันตรายนะครับวิถีพิกัดของลูกกระสุนมันอาจจะมาโดนตัวเรานะครับถ้าเกิดว่าผูกเปต่ำนะครับเขาไม่รู้ว่าจุดที่ตั้งของเราอยู่ตรงไหนนะครับไม่ว่าจะผูกเล่นผูกนอนผูกพักผ่อนอะไรก็แล้วแต่นะครับให้ผูกต่ำเอาไว้นะครับนี่เป็นหลักการและก็วิธีนะครับเล็กๆน้อยๆในการปฏิบัติงานในพื้นที่จริงนะครับให้ นะครับแนะนำเลยว่าให้ผูกเปลต่ำๆนะครับมันช่วยเราได้หลายอย่างนะครับในการปฏิบัติงานในพื้นที่จริงนะครับมันเป็นแบบนี้จริงๆนะครับอย่าไปผูกสูงนะครับตกก็ตกสูงตกเจ็บนะครับตกต่ำดีกว่านะครับแต่เราปลอดภัยนะก็ฝากให้คิดนะครับนี่คือหลักการทางยุทธวิธีการปฏิบัติงานในพื้นที่จริงนะครับสวัสดีครับ